ขอต้อนรับเข้าสู่พื้นที่แห่งการเยียวยา ในวินาทีนี้ ร่างกายของคุณหรือจิตใจของคุณกำลังส่งเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่หรือเปล่า ความเจ็บปวดเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ที่ไม่มีใครอยากต้อนรับ แต่มันก็มักจะแวะมาเยี่ยมเราเสมอ โดยไม่บอกกล่าว เมื่อความเจ็บมาเยือน เรามักจะกลัว เรามักจะเกลียด และเรามักจะดิ้นรน เราถามตัวเองว่าทำไมต้องเจ็บขนาดนี้ เมื่อไหร่จะหาย ยิ่งถามก็ยิ่งเจ็บ ยิ่งดิ้นก็ยิ่งทรมาน วันนี้ผมไม่ได้จะมาบอกวิธีให้คุณหายเจ็บในทันทีหรอก แต่ผมจะมาชวนคุณทำความรู้จักกับความเจ็บปวดในมุมมองใหม่ มุมมองที่จะทำให้แม้กายจะเจ็บ แต่ใจของคุณจะไม่ทรมาน กับหัวข้อ อยู่กับความเจ็บปวดอย่างไรไม่ให้ทรมาน ก่อนอื่น เราต้องมาทำความเข้าใจสมการของความทุกข์กันก่อน คนส่วนใหญ่เข้าใจว่า ความเจ็บเท่ากับความทรมาน คือถ้าเจ็บกายใจต้องเป็นทุกข์เสมอ แต่ความจริงแล้วสองสิ่งนี้แยกออกจากกันได้ ลองจินตนาการว่า คุณถูกยุงกัด ความรู้สึกคันหรือเจ็บจี๊ดจี๊ดนั่น คือความเจ็บทางกายหรือเพน แต่ความรู้สึกรำคาญ หงุดหงิด อยากตบยุง นั่นคือความทรมานทางใจหรือ suffering คุณเห็นรอยต่อของมันไหม ความเจ็บเป็นเรื่องของระบบประสาท แต่ความทรมานเป็นเรื่องของความคิดปรุงแต่ง เรามักจะเอาสองอย่างนี้มามัดรวมกันเป็นก้อนเดียว เราเลยรู้สึกว่ามันหนักและรับมือไม่ไหว แต่วันนี้เราจะมาลองใช้มีดแห่งสติ ค่อยๆเฉือนแยกมันออกจากกัน ให้เหลือแต่ความเจ็บเพียวๆ โดยไม่มีความรำคาญ ไม่มีความกลัวเข้าไปผสม แล้วคุณจะพบความมหัศจรรย์ว่าลำพังแค่ความเจ็บอย่างเดียว มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด พระพุทธองค์ทรงอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนที่สุด ในพระสูตรที่ชื่อว่า สัลลสูตร หรือสูตรว่าโดยลูกศร พระองค์ตรัสว่า เมื่อปุถุชนคือคนทั่วไป ได้รับความทุกข์ทางกาย เหมือนโดนลูกศรดอกที่หนึ่งยิงใส่ เขาย่อมเศร้าโศก รำไร รำพัน ทุบอกชกตัว นั่นเท่ากับว่าเขาถูกยิงซ้ำด้วยลูกศรดอกที่สอง ลูกศรดอกแรกคือความเจ็บป่วย ความปวดเมื่อย หรือความพลัดพราก อันนี้ห้ามไม่ได้ เป็นธรรมดาของร่างกายที่ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องพลัดพราก แต่ลูกศรดอกที่สองคือความขัดเคืองใจ คือความคิดที่ว่า ฉันเกลียดอาการนี้ ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้ ลูกศรดอกนี้แหละที่มียาพิษ และที่สำคัญ เราเป็นคนยิงใส่ตัวเอง การฝึกปฏิบัติธรรมไม่ใช่การฝึกให้เป็นมนุษย์เหล็กที่ไม่เจ็บไม่ปวด พระอรหันต์ท่านก็เจ็บกาย ท่านก็ปวดฟัน ท่านก็ปวดท้อง ท่านโดนลูกศรดอกแรกเหมือนเรา แต่สิ่งที่ท่านต่างจากเราคือ ท่านไม่ยอมถูกยิงด้วยลูกศรดอกที่สอง ท่านแค่เจ็บ แต่ท่านไม่ทุกข์ ท่านมองดูความเจ็บเหมือนมองดูแผลที่แขน ดูด้วยความรู้ไม่ใช่ดูด้วยความโกรธ วันนี้ลองถามตัวเอง ความทรมานที่คุณรู้สึกอยู่ตอนนี้ มันมาจากอาการป่วย หรือมาจากความคิดที่ต่อต้านอาการป่วยกันแน่
แล้วเราจะทำยังไง จะถอนลูกศรดอกที่สองออกได้ยังไง วิธีคือการเปลี่ยนจากผู้เป็นมาเป็นผู้ดู ตอนนี้ถ้าคุณมีความปวดตรงไหน ปวดหลัง ปวดหัว ปวดใจ อย่าพยายามไล่มัน และอย่าพยายามหนีมัน ให้ลองส่งจิตเข้าไปดูมันใกล้ๆ เหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่กำลังส่องกล้องดูเชื้อโรค ดูด้วยความสงสัย ด้วยความเป็นกลาง ถามตัวเองว่า ความปวดหน้าตามันเป็นยังไง มันตุบๆ หรือมันจี๊ดจี๊ด มันร้อนๆ หรือมันเย็นๆ มันนิ่งๆ หรือมันวูบวาบ ลองกำหนดลมหายใจเป็นพี่เลี้ยง หายใจเข้าสบายๆ หายใจออกส่งความรู้สึกสบายไปที่บริเวณที่เจ็บ บอกตัวเองว่า นี่คืออาการเจ็บ ไม่ใช่ฉันเจ็บ นี่คือก้อนทุกข์ ไม่ใช่ตัวเราที่ทุกข์ แยกตัวเราผู้รู้ออกมานั่งดูอาการเจ็บ คือสิ่งที่ถูกรู้ เหมือนเรานั่งดูทีวี ในทีวีอาจจะมีไฟไหม้ มีระเบิด มีความเจ็บปวด แต่คนดูที่นั่งอยู่บนโซฟา ไม่ได้ร้อน ไม่ได้เจ็บไปด้วย เมื่อคุณฝึกเป็นผู้ดูได้ คุณจะเห็นความจริงข้อหนึ่ง ที่น่าอัศจรรย์ นั่นคือ ความเจ็บปวด ไม่ได้นิ่งสนิท เดี๋ยวมันก็แรงขึ้น เดี๋ยวมันก็เบาลง เดี๋ยวมันก็ย้ายที่ มันเกิดดับยิบยับอยู่ตลอดเวลา อนิจจัง ความเจ็บปวด ไม่ใช่ก้อนหินแข็งๆที่ทับเราอยู่ แต่มันแค่เป็นคลื่นพลังงานที่ผ่านมา แล้วเดี๋ยวก็ผ่านไป อีกเคล็ดลับหนึ่งที่จะช่วยลดความทรมานได้มาก คือการเลิกทะเลาะกับความเจ็บปวด ร่างกายส่วนที่เจ็บ เขาคือส่วนหนึ่งของเรา เขาคือเด็กน้อยที่กำลังร้องไห้ เพราะบาดเจ็บ ถ้าเรายิ่งเกลียดเขา ยิ่งด่าว่า หายสักทีสิโว้ย เด็กน้อยคนนั้นยิ่งร้องไห้หนัก ยิ่งเกร็ง ยิ่งเครียด ลองเปลี่ยนมาใช้ความเมตตาดูไหม ลองโอบกอดความเจ็บปวดนั้น ด้วยใจที่อ่อนโยน เจ็บเหรอ รู้แล้วว่าเจ็บ ไม่เป็นไร ฉันอยู่ตรงนี้ เราจะดูแลเธอจนกว่าจะหาย เมื่อใจเราอ่อนโยนลง ร่างกายจะผ่อนคลาย กล้ามเนื้อที่เกร็งตัวจะคลายออก สารแห่งความสุข เอนโดรฟิน จะเริ่มหลั่ง เชื่อไหมว่า ยาแก้ปวดที่ดีที่สุด คือความเมตตาของเราเอง แค่เรายอมรับและไม่รังเกียจความเจ็บ ความทรมานจะลดลงไปเกินครึ่งทันที ท่านผู้ฟัง ร่างกายนี้เป็นเพียงบ้านเช่าที่เราอาศัยอยู่ชั่วคราว มันต้องมีวันชำรุดทรุดโทรมเป็นธรรมดา ความเจ็บปวดคือครูที่มาสอนให้เราเห็นความจริง สอนให้เราไม่ประมาท สอนให้เราเห็นว่าเราบังคับบัญชาร่างกายนี้ไม่ได้ดั่งใจ อนัตตา อย่าให้ครูคนนี้มาทำให้คุณทรมาน แต่จงให้เขามาทำให้คุณตื่นรู้และปล่อยวาง คืนนี้หากคุณยังมีความเจ็บปวดหลงเหลืออยู่ ให้ใช้มันเป็นอารมณ์กรรมฐาน นอนดูมันไป หายใจใส่มันไป ด้วยใจที่เป็นกลางและปล่อยวาง เดี๋ยวมันก็หาย หรือถ้ามันยังไม่หาย ใจเราก็สบายได้ท่ามกลางความเจ็บนั้น ขอให้คุณอยู่กับความเจ็บปวดอย่างผู้มีปัญญา ขอให้กายหายเจ็บ และขอให้ใจพ้นจากความทรมาน วันนี้ แผลในใจของคุณยังเจ็บอยู่ไหม มันยังสดใหม่ เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน หรือมันเป็นแผลเรื้อรังที่เจ็บลึกๆมานานแสนนาน คุณเคยถามตัวเองไหมว่า เมื่อไหร่จะหาย ทำไมถึงลืมไม่ได้สักที ทำไมคนอื่นเข้าไปต่อได้แล้ว แต่ทำไมฉันยังจมอยู่ที่เดิม ความรู้สึกใจร้อน อยากจะรีบรีบหายเจ็บ มันทรมานพอๆกับความเจ็บปวดเลยใช่ไหม ในค่ำคืนนี้ ผมไม่ได้มียาวิเศษที่จะเสกให้คุณหายเจ็บได้ในพริบตา แต่ผมพาคุณหมอท่านหนึ่ง มาแนะนำให้คุณรู้จัก ท่านเป็นหมอที่เก่งที่สุดในโลก รักษาหายมาแล้วทุกโรค และรักษาหายมาแล้วทุกคน คุณหมอท่านนี้มีชื่อว่า เวลา เราลองมาทำความเข้าใจธรรมชาติของแผลกันก่อน สมมติว่าคุณปอกผลไม้ แล้วมีดบาดนิ้ว เลือดไหล เจ็บมาก แต่คุณรู้ใช่ไหมว่า คุณต้องทำยังไง คุณก็แค่ล้างแผล ใส่ยา ปิดพลาสเตอร์ แล้วก็รอ คุณไม่ได้นั่งจ้องแผลทุกวินาที แล้วตะโกนสั่งมันว่า จงหายเดี๋ยวนี้ คุณไม่ได้แกะแผลดูทุกห้านาที ว่าเนื้อเชื่อมกันหรือยัง คุณแค่เชื่อใจร่างกาย แล้วปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมัน ผ่านไปสามวัน เจ็ดวัน แผลก็หาย แต่กับแผลใจ ทำไมเราถึงทำแบบนั้นไม่ได้ล่ะ ทำไมเราถึงชอบแกะแผลตัวเอง เราแกะแผลด้วยการกลับไปส่องโซเชียลของเขา เราแกะแผลด้วยการเปิดดูรูปเก่าๆ เราแกะแผลด้วยการโทษตัวเองซ้ำๆ การกระทำเหล่านี้คือการเอามีดไปกรีดแผลเดิมซ้ำๆทุกวัน แล้วเมื่อไหร่มันจะหายล่ะ ความจริงข้อแรกที่ผมอยากบอกคุณคือ ใจหายช้ากว่ากายเป็นเรื่องปกติ โครงสร้างของใจมันซับซ้อนนะ มันมีความทรงจำ มีความผูกพัน ดังนั้นอย่าโกรธตัวเองที่หายช้า อย่ารู้สึกผิดที่วันนี้ยังร้องไห้อยู่ ต้นไม้ใหญ่กว่าจะโตต้องใช้เวลาหลายสิบปี ความรักความผูกพันกว่าจะก่อตัว ก็ใช้เวลาตั้งนาน แล้วจะให้มันหายไปในวันสองวันได้ยังไงล่ะ ให้เวลากับมันหน่อย ใจของคุณกำลังพยายามอย่างนักที่จะซ่อมแซมตัวเองอยู่ พระพุทธองค์ทรงสอนความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไว้ นั่นคือ อนิจจัง หรือความไม่เที่ยง ทุกสิ่งในโลกนี้ ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎของเวลาและการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงที่แม้แต่วินาทีเดียว ความเจ็บปวดของคุณตอนนี้ก็เช่นกัน มันอาจจะดูเหมือนถาวร เหมือนจะเจ็บแบบนี้ตลอดไป แต่นั่นเป็นเพียงความรู้สึกไม่ใช่ความจริง ลองมองออกไปที่ธรรมชาติ มีพายุลูกไหนบ้างที่พัดกระหน่ำตลอดทั้งปี มีฤดูหนาวปีไหนบ้างที่ยาวนานตลอดกาล ไม่มี เมื่อถึงเวลา ฤดูหนาวก็ต้องไป ฤดูใบไม้ผลิก็ต้องผลิบานใหม่ ชีวิตของคุณตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงฤดูมรสุม สิ่งที่คุณทำได้คือ การนั่งรอในที่ร่ม พระพุทธองค์ตรัสเปรียบเทียบเรื่องกาลเวลาไว้ว่า เมื่อเราหย่อนก้อนหินลงน้ำ ก้อนหินจะจมลงสู่ก้นแม่น้ำ ต้องใช้เวลา จะให้จมทันทีไม่ได้ฉันใด ความโศกเศร้าจะจางหายไป ก็ต้องอาศัยเวลาฉันนั้น คุณหมอเวลา ท่านทำงานแบบค่อยเป็นค่อยไป หรือ slow life ท่านไม่เร่งรีบ แต่ท่านรักษาหายขาด ขอแค่คนไข้มีความอดทน หรือขันติ และให้ความร่วมมือ วันนี้มันเจ็บ พรุ่งนี้อาจจะเจ็บน้อยลงนิดหนึ่ง มะรืนนี้อาจจะเจ็บเท่าเดิม แต่อีกเดือนหน้า คุณอาจจะเริ่มยิ้มได้บ้าง เชื่อในกระบวนการของเวลา
คำถามสำคัญคือ แล้วระหว่างที่รอให้เวลาเยียวยา ฉันต้องทำตัวยังไง นั่งเฉยๆหรอ ไม่ใช่ ระหว่างที่รอแผลหาย เราต้องดูแลแผลไม่ให้ติดเชื้อ เชื้อโรคของแผลใจคือ ความคิดฟุ้งซ่าน และการอยู่คนเดียวมากเกินไป
ลองหาอะไรทำที่เป็นยาเย็นให้กับใจดู พระพุทธองค์สอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน การดึงใจกลับมาที่ปัจจุบัน คือการหยุดป้อนอาหารให้ความทุกข์ในอดีต ลองปลูกต้นไม้สักต้นไหม แล้วรดน้ำมันทุกวัน ดูมันค่อยๆโต หรือลองอ่านหนังสือดีๆ สักเล่ม หรือออกไปเดินเล่นรับแสงแดดตอนเช้า ทำอะไรก็ได้ที่ทำแล้วใจเบา ไม่ต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ แค่กินข้าวให้อร่อย นอนหลับให้สนิท นี่คือการช่วยคุณหมอเวลารักษาแผลที่ดีที่สุด และทุกครั้งที่ความคิดถึงมันพุ่งขึ้นมา หรือความเจ็บมันจี๊ดขึ้นมา ให้หายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกตัวเองว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ผ่านไป ช้าหน่อย แต่หายนะ ท่องคำนี้ไว้ ช้าหน่อย แต่หายนะ เหมือนคนเดินขึ้นเขา เดินช้าๆ ทีละก้าว เหนื่อยก็พัก แต่ไม่เดินถอยหลัง สุดท้ายก็ต้องถึงยอดเขาจนได้ เมื่อเวลาผ่านไป วันหนึ่ง แผลใจของคุณจะหายสนิท แต่มันอาจจะทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้ บางคนกลัวรอยแผลเป็น กลัวว่าจะไม่เหมือนเดิม แต่ผมอยากให้คุณมองรอยแผลเป็นนั้นใหม่ รอยแผลเป็นไม่ใช่ตำหนิ แต่มันคือหลักฐานว่าคุณรอดตายมาได้ มันคือหลักฐานว่าคุณเข้มแข็งแค่ไหนที่ผ่านเรื่องราวเหล่านั้นมาได้ ในญี่ปุ่นมีศิลปะที่เรียกว่า คินสกิ คือการซ่อมถ้วยชามที่แตกด้วยยางรักผสมทองคำ รอยแตกนั้นจะกลายเป็นเส้นสีทองที่สวยงาม ทำให้ถ้วยใบนั้นมีค่ามากกว่าถ้วยที่สมบูรณ์แบบเสียอีก ใจของคุณก็เหมือนกัน เมื่อมันแตกสลายแล้วถูกซ่อมแซมด้วยเวลาและความเข้าใจ ใจดวงใหม่ของคุณจะงดงามกว่าเดิม จะมีความเข้าใจโลก มีความเมตตา และมีความแข็งแกร่ง ที่หาไม่ได้ในคนที่ไม่เคยเจ็บปวด อดทนรอดู รอวันที่จะได้เห็นถ้วยทองคำใบนั้น ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวคุณเอง ท่านผู้ฟังครับ นาฬิกายังคงเดินต่อไป ติ๊กตอก ติ๊กตอก ทุกวินาทีที่ผ่านไป คือทุกวินาทีที่คุณกำลังหายดีขึ้นทีละนิด อย่าไปเร่งเข็มนาฬิกาเลย ปล่อยให้เขาเดินไปตามจังหวะของเขา คืนนี้ คุณทำหน้าที่ของคุณจบแล้ว คือการประคองใจมาจนถึงเข้านอน คุณเก่งมากแล้ว วางความเจ็บปวดลง ฝากไว้กับกาลเวลา ให้เวลาช่วยดูแลในยามที่คุณหลับ พรุ่งนี้ตื่นมา อาจจะยังหายไม่สนิท ก็ไม่เป็นไร เราก็รอต่อไป ดูแลตัวเองต่อไป สักวันหนึ่ง คุณจะตื่นมาแล้วพบว่า เอ๊ะ วันนี้ไม่เจ็บแล้วแฮะ เอ๊ะ วันนี้ยิ้มได้กว้างกว่าเมื่อวาน วันนั้นจะมาถึงแน่นอน ผมสัญญา หลับฝันดี และขอให้เวลาโอบกอดหัวใจของคุณ อย่างอ่อนโยนที่สุด ราตรีสวัสดิ์